สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อไพ่ทาโร่ที่แบบสว่างมาก ๆ เลยนะฮะ The Sun ครับ เราจะอิงจากบทความ The Sun ไพ่แห่งความสุขและการเริ่มต้นใหม่นี่แหละครับ เป้าหมายเราก็คืออยากจะเข้าใจพลังบวกของไพ่ใบนี้ให้ลึกขึ้นนะครับ ว่ามันมีความหมายยังไงที่เหมือนกับบอกว่าเอ่อสิ่งดีๆกำลังจะมานะ หลังจากที่เราอาจจะผ่านช่วงที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ค่ะ เป็นไพ่ที่แบบสื่อถึงความชัดเจนมากๆเลยนะคะ การมองโลกในแง่ดี แล้วก็ความสดใสมีชีวิตชีวา อืมเหมือนหมอกมันจางไปเลยค่ะ
อืม ฟังดูดีจังครับ ประเด็นแรกเลยที่บทความเขาเน้นคือเรื่องความหมายบวกบวกๆกับพลังชีวิตเนี่ยแหละครับ เขาบอกว่า The Sun คือตัวแทนของความสำเร็จ ความสุข การได้ฟื้นพลังกลับมา
อือหือ
มันเหมือนจังหวะที่แบบทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่เข้าทางทำให้เรารู้สึกมั่นใจ
ค่ะ
กล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้น บทความใช้คำว่า เหมือนเป็นการเฉลิมฉลองตัวตนที่แท้จริงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่บทความเขาชี้ให้เห็นคือ ความมั่นใจตรงเนี้ยค่ะ มันไม่ได้มาลอยๆนะ แต่ว่ามันเชื่อมโยงกับการที่เรากล้าแบบกล้ายอมรับแล้วก็แสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมาจริงๆ
อ๋อครับ
ไม่ต้องปิดบัง ไม่ต้องซ่อนเร้นอีกต่อไป พลังของ The Sun นี่แหละค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยที่จะเปล่งประกายในแบบของเราเอง
เข้าใจเลยครับ เหมือนการปลดปล่อยตัวเองจริง ๆ นะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วก็ประเด็นถัดมาที่บทความพูดถึงคือเรื่องการเยียวยา การเติบโต เหมือนกับว่าการที่ไพ่ The Sun ปรากฏขึ้นมาเนี่ยมันมักจะเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ หลังจากที่เราอาจจะผ่านความยากลำบากมา
ใช่ค่ะ ใช่
เหมือนข้อความที่เขาเขียนเลยครับว่า คุณกำลังก้าวสู่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดอะไรแบบนั้น
อือหือ
นำความชัดเจนมาให้หลังจากที่อาจจะสับสนมานาน เหมือนดอกไม้ที่บานหลังอดทนรอคอยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ จุดสำคัญมาก ๆ ที่บทความเน้นก็คือ พลังในการฟื้นฟูศรัทธาในตัวเองที่ไพ่ใบเนี้ยมอบให้ คือบทความเขาเปรียบเทียบแสงอาทิตย์นี้ไม่ใช่แค่สองทางนะคะ
ครับ
แต่มันเหมือนช่วยเอ่อชาร์จพลังชีวิตให้เราโดยตรงเลย หลังจากที่เราอาจจะเหนื่อยล้ามานาน
อ๋อ ชาร์จพลัง
ใช่ค่ะ เป็นการเติมเต็มจากข้างในจริง ๆ ค่ะ
โห ฟังดูมีพลังมาก ๆ เลยครับ แล้วถ้าในแง่ของคำแนะนำล่ะครับ บทความเขาสรุปไว้ยังไงบ้างครับ
อ๋อ คำแนะนำเหรอคะ คือบทความแนะนำว่าถ้าเราได้ไพ่ใบนี้เนี่ย มันเหมือนเป็นการกระตุ้นเตือนเลยค่ะว่า จงมั่นใจในสิ่งที่เราเป็น
ครับ
อย่าไปกลัวที่จะโดดเด่นหรือแตกต่าง ปล่อยให้ความสุขนำทางเราไปเลย แล้วก็เอ่อได้เวลาออกมาจากเงามืดแล้วล่ะ อนุญาตให้แสงในตัวเราได้ส่องออกมาเต็มที่เลยค่ะ
เป็นคำแนะนำที่ตรงไปตรงมาชัดเจนดีนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมีมุมมองอื่น ๆ ที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีกไหมครับ อย่างเช่นเอ่อในเชิงจิตวิญญาณอะไรแบบนี้
มีค่ะ ในทางจิตวิญญาณนะคะ บทความเขาก็อธิบายว่า The Sun เนี่ย อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของการรู้แจ้งอะค่ะ Enlightenment
การรู้แจ้ง
ใช่ค่ะ คือการมองเห็นสัจธรรม ความจริงด้วยมุมมองใหม่ที่มันกระจ่างชัดเจนขึ้นมากๆ เหมือนกับการเกิดใหม่ทางความคิดทางจิตวิญญาณเลยนะคะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วบทความยังเสนออีกมุมด้วยว่า มันอาจจะเป็นสัญญาณจากจักรวาลก็ได้ ที่กำลังบอกเราว่าแบบ เฮ้ย ถึงเวลาของคุณแล้วนะ ที่จะเฉิดฉาย
โอ้โห เป็นภาพที่ให้ความหวังมาก ๆ เลยนะครับ สรุปก็คือ The Sun นี่เป็นตัวแทนของความหวัง ความสดใสจริง
ใช่เลยค่ะ
ๆ เหมือนที่บทความเขาย้ำเตือนเลยว่า ต่อให้คืนที่มืดมนมันจะนานแค่ไหน สุดท้ายดวงอาทิตย์ก็ต้องขึ้นใหม่เสมอ
อือหือ และประเด็นสำคัญอีกอย่างที่บทความทิ้งท้ายไว้นะคะ น่าสนใจมาก คือการที่เราตระหนักว่า แสงอาทิตย์แห่งความสุขความหวังเนี่ย มันไม่ได้มีอยู่แค่ข้างนอกตัวเรา หรือต้องรอจากใครเท่านั้น
ครับ
แต่จริง ๆ แล้ว พลังงานดีๆ แบบเนี้ยมันมีอยู่ข้างในตัวเราทุกคนอยู่แล้วล่ะค่ะ
อ๋อ อยู่ข้างในเรานี่เอง
ใช่ค่ะ แค่รอให้เราเปิดใจยอมรับมัน แล้วก็อนุญาตให้ตัวเองได้เปล่งประกายแสงนั้นออกมา
เป็นข้อคิดที่ดีมาก ๆ เลยครับ ชวนให้เรามองเข้ามาที่ตัวเองจริง ๆ นะครับ ก็หวังว่าการคุยกันวันนี้จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกอบอุ่น สดใส เหมือนได้รับแสงแดดยามเช้าเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะจริงอย่างที่บทความเขาทิ้งท้ายเอาไว้ว่า จริง ๆ แล้วเราทุกคนต่างก็เป็นแสงอาทิตย์ให้กับใครบางคนได้เสมอนะครับ
จริงค่ะ เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ และถ้าชอบเนื้อหาในวันนี้ ฝากแชร์ให้คนที่คุณคิดว่าน่าจะสนใจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ